Thailand Short story 1 นาทีรู้เรื่อง ช้าง สัตว์ประจำชาติของไทย สัตว์ที่มีความสำคัญกับคนไทยมาอย่างยาวนาน และถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์หรือตราประจำจังหวัดมากมายถึง 9 จังหวัดด้วยกัน มีอะไรบ้างไล่เรียงตามนี้ เชียงราย สุพรรณบุรี ตาก เชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร นครนายก นราธิวาส แม่ฮ่องสอน และสุรินทร์